ผมเปิดออนแล้วนะ อึ๊บ เดี๋ยวอ่าโอเค ปุ่ม ปุ่มนี้ ก็จะเห็นว่าสว่างขึ้น ใช้ได้นะครับ Gadget แซบสวัสดีครับ Gadget แซบช่องรีวิวของใช้ใกล้ตัวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ โอ้แย่มากเลยนะครับ กรอบเลยกันเลยทีเดียว เพราะว่าค้าขายลำบากนะครับผม ก็เลยจะต้องประหยัดไฟกันนิดนึง ผมก็ได้สั่งหลอดไฟพลังงานแสงอาทิตย์มานะครับ ตัวนี้เขาก็ ดูเข้าท่าดีนะ ผมสั่งมาสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นหลอดไฟชนิดที่ว่าเป็นเกลียวนะครับ แล้วก็จะมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ ตามนี้เลย เอ่อเป็น หลอดจัมโบ้ด้วยนะครับ พร้อมกับแผงโซล่าเซลล์นะครับ สโลแกนของเขาก็คือ แหล่งพลังงานที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แผงโซล่าเซลล์นะครับ อ่าเป็นลักษณะนี้เลยนะ เดี๋ยวมาแกะดูเบื้องต้นกันดีกว่าว่ามันมีลักษณะยังไงบ้างนะครับ ผมจะแกะแผงออกมาก่อนเลย อ๋อ อ๋อ จะมีชุดติดตั้งมาให้นะครับ ว่าเราจะไปติดตั้งที่ไหนยังไง อุ้ย ยังไม่ทันได้ใช้เลย เดี๋ยวจะพังซะก่อน โอเค ก็จะมีให้มาประมาณนี้นะ เราก็ต้อง ติดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งไว้อะไรประมาณนั้น เพื่อรับแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็เป็นสาย ลักษณะนี้นะครับ สายไฟ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว กระจายไฟนะครับ เข้าไปเก็บในหลอด โอเค ผมวางพักไว้ตรงนี้ก่อนนะ เรามาแกะกล่องกันดู กล่องก็จะเป็นลักษณะนี้ อ๋อ น็อตอยู่นี่นะครับ สองตัวเนี้ย เราก็ต้องใส่ที่แผงนี่นะครับ โอเค รีโมท หลอดไฟ ตุยตุยชอบกลนะ <laughs> ดูมัน กลมๆดีอ่ะ ชนิดใหญ่ อันนี้ฝ่ามือผม ประมาณฝ่ามือ อันนี้ กำปั้นก็ประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี มาให้ด้วยนะ ตัวเนี้ยน่าจะเสียบ ยู เอส บี ใช้ได้เลย เดี๋ยวผมลองดูติดไหม โอเค เสียบเลย เงียบ เดี๋ยวก่อน มันต้องมี กลไกอะไรสิ ตัวหลอดไฟนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์
สี่พัน มิลลิแอมป์ hours
เดี๋ยวผมจะไปติดแล้วก็ดูกลางคืนอีกทีว่า เขาสว่างขนาดไหนนะครับผม ทั้งในบ้านและนอกบ้านจะได้รู้ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับ
กันเลย
จะเย็นแล้วนะครับ แดดไม่มีนะครับ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ก็ไปอยู่ทางทะเลแล้วนะครับ ทิศตะวันตกแล้ว ผมก็ได้เอาโซลาร์เซลล์มาลองชาร์จดูว่ามันจะได้แค่ไหนนะครับ แล้วหลอดไฟจะสว่างแค่ไหน ขนาดชาร์จเนี่ยก็จะมีแสงสีส้มออกมาเรืองๆออกมาวาบวาบนะครับ มันก็จะเป็นด้วยกันทั้งสองหลอดเลยนะครับ วาบวาบก็เป็นเหมือนการชาร์จนะครับผม เพราะว่าหลักการทำงานของเขาก็คือ เมื่อ แสงไม่มีแล้วเนี่ย ไฟก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับผม เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีแสงอาทิตย์แล้วไฟติดโดยอัตโนมัติแล้วมันก็จะติด จนกว่าแบตมันจะหมดนะครับผม พอถึงรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งเขาก็จะชาร์จกลับเข้าไปใหม่เป็นแบบนี้นะครับ วนลูปกันเป็นอย่างนี้นะครับ เรียกเรียกว่าเราจะได้ไม่ต้องไปแตะต้องอะไรเขาเลยนะ แตะรีโมทอย่างเดียวเปิดปิดอย่างเดียวนะครับผมโอเคครับ หลังจากที่ชาร์จไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากฟ้ามืดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบสองทุ่มแล้วนะครับ ไฟเขาก็จะทำงานขึ้นมาเองนะครับ ก็จะติดอย่างนี้ทั้งคืนนะ เดี๋ยวผมจะต้องปิดก่อน มันอยู่ใกล้กันอย่างนี้กดสวิตช์เดียวน่าจะดับหมดนะ ก็เดี๋ยวกดผิดหรือเปล่าอ่าปุ่มออฟอยู่นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะย้ายมาในบ้านก่อนนะ ว่าจะติดไหม ติดสว่างแค่ไหนนะครับ อ่านี่คือห้องครัวผมนะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟ บริเวณที่ไม่โดนไฟมีกำแพงกั้นก็ยัง สว่างนะครับ โอเคครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะ ผมก็จะ ลองทดสอบแขวนไว้ตรงนี้แหละ นะผมแขวนไว้ละ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ ผมเปิดออนแล้วนะ อึ๊บ เดี๋ยวอ่าโอเค ปุ่ม ปุ่มนี้ ก็จะเห็นว่าสว่างขึ้น ใช้ได้นะครับ แทบว่าไม่ต้องเปิดไฟที่บ้าน ไฟนีออนบ้านเลย ก็ผมก็ สรุปนะครับ ตัว ไฟโซล่าเซลล์ชุดนี้นะครับ ชุดหนึ่งประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ว่าผมซื้อที่ไหนนะครับผมเผื่อใครสนใจก็ไปตามหาซื้อได้นะครับสำหรับยี่ห้อนี้ ผมก็ว่า มันก็ใช้ได้นะ ก็ดีเลยล่ะ ความสว่างเนี่ยพอ ไว้ในสวนหรือไว้ตามห้องมืดที่เราใช้งาน เกี่ยวกับ ทั่วๆไปนะ ไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือเฉพาะเจาะจงอะไรขนาดนั้นที่จะต้องใช้สายตามากอะ ก็โอเคเอาไปไว้ได้นะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้สว่างมากเหมือนกับหลอดฟลูออเรสเซนต์สองหลอด นะครับผม มันก็ สว่างในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าติดสองลูกเนี่ยอาจจะสว่างมาก อาจจะใช้ในการอ่านหนังสืออะไรก็ได้นะครับผม แต่ ตัวเดียวไม่พอนะครับ ตัวเดียวสู้หลอดฟลูออเรสเซนต์ ขนาดยาว สี่สิบ วัตต์สองหลอดก็ยังไม่ได้นะครับผม แต่มัน สะดวกพก แคมปิ้งได้ มีรีโมทให้ พอตกกลางคืน เอ่อเราไม่อยากเปิดเราก็กดรีโมทปิดไปเลยอะไรประมาณนั้น หรือจะเปิดโหมด auto ก็ได้ แถมมีตั้งเวลาด้วยนะครับว่าจะให้มันทำงานกี่ชั่วโมงด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ คงไม่ต้องอธิบายมาก เพราะว่าตัวของ รีโมทมันจะมี ภาษาอังกฤษบอก เข้าใจง่ายอยู่แล้วครับผม นะครับ โอเคครับก็จะแซบต้องไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็จะแซบไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ